ครับสวัสดีครับ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง ครับผมวันนี้ก็ เป็นอีกคลิปนะครับเกี่ยวกับผึ้งโพรง วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปจับผึ้ง ที่เขาอพยพ ย้ายมาแล้วก็มาพักที่ต้นลำไยนะครับ ก็ผมก็ไปทำการ ใช้ ตัวนี้นะครับถุงซึ่งทำจากมุ้งสีฟ้านะครับมุ้งฟ้านี่ครับ ก็มีปาก ก็เราเอาไปรวบมานะครับรวบมาแล้วก็ เอามาปล่อยที่ในมุ้งนะครับ ปล่อยในมุ้งแล้วก็หานางพญานะครับหานางพญาจนเจอนะครับ นี่ครับผมกักนางพญาไว้ข้างใน ก็ตัวนี้มันก็หายากหน่อยแต่ว่าถ้าจะให้ง่ายนะครับต้องใช้นี่ครับ หม้อไฟนะครับส่อง ก็จะเห็นตัวนางพญาได้ชัดนะครับ ก็ครั้งก่อนผมใช้หลอดกักขนาดใหญ่นะครับรูมันใหญ่นางพญาลอดได้ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น ใช้หลอดกักที่มีตะข่ายที่มีเล็กลงเล็กลงครับไม่รู้ว่าไอตัวผึ้งงานมันจะสามารถ ป้อนน้ำป้อนอาหารตัวนางพญาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะได้เพราะว่ามันมีช่องมีรู แต่ว่าไอตัวเนี้ยผึ้งงานไม่สามารถลอดเข้าได้นะครับผมก็ยังเป็นกังวลอยู่ ก็ยังกลัวอยู่แต่ว่าใช้ตัวนี้มันนางพญามัน ลอดออกได้นะครับก็เลยลองมาใช้ตัวนี้ดู ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับเป็นห่วงนางพญาเหมือนกันกลัวเขาตายกลัวผึ้งงานป้อนอาหารป้อนน้ำไม่ได้นะครับ ก็เสี่ยงดูครับเสี่ยงดู ก็จะกักนางพญาไว้ในกล่องล่อนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอานางพญาเข้าไว้ข้างในนะครับ เข้าไว้ข้างใน แล้วก็ให้ผึ้งงานตามเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอานางพญาไว้ข้างในก่อนนะครับข้างในรังแล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็ผึ้งงานตามเข้าหมดแล้วก็ อาจจะมาให้ดูอีกทีครับ ครับตอนนี้ก็ผึ้งงาน เข้าเกือบหมดแล้วนะครับก็ผมก็ทำการเอามุ้งขึ้นนะครับ ก็จะให้ดูข้างในครับที่เขาไป เกาะกับ นางพญานะครับ หลอดกักผมก็เอาแขวนไว้นะครับ นี่ครับก็ประชากรเยอะพอสมควรแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะเป็นผึ้งโพรงที่แยกรังจาก รังแม่มานะครับแล้วก็ แยกออกมาเพื่อหา โพรงหารังใหม่นะครับ ก็โชคดีมากครับวันนี้ไปเจอ ก็ใช้นี่ครับ ก็ไปซื้อมาหรือว่าใครทำไว้ใช้เองก็ได้ครับเนี่ยครับถุงฟ้า ใช้มุ้งฟ้าทำนะครับอันนี้ผมไปซื้อมา ก็ เอาไว้เพื่อจับผึ้ง โดยเฉพาะนะครับ ก็ง่ายต่อการ หานางพญานะครับง่ายต่อการหานางพญาครับเราก็ใช้มุ้งนะครับข้อดีของการใช้มุ้งก็ผมสั่งซื้อ อันนี้100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาท สั่งซื้อ Shopee มา100 กว่าบาท ก็ สะดวกดีครับ เวลาเราเจอผึ้งเราก็ไปครอบมา แล้วก็มาปล่อยในมุ้งแล้วก็หาไม่ยากครับใช้ หน้าไฟ ส่องดูก็ตัวเขาก็จะยาวๆ แล้วก็เวลาเราส่อง ก็จะเห็น ตัวนางพญาได้ง่ายนะครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะไป ตั้งไว้ในจุดที่ต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการปิดก็รอให้เข้าหมดก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปิดก็ได้เตรียม พื้นที่ไว้แล้วครับ นี่ครับบนสระน้ำจะวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้โต๊ะ ไว้นั่งเล่นไว้ทำงานไว้ปลูกผักใส่ปุ๋ยผักอะไรอย่างเงี้ยครับ เติมน้ำผสมปุ๋ยผัก ก็ไว้นั่งดูเล่นนะครับ อันนี้ก็อีกรังหนึ่ง อันนี้ เยอะมากครับผึ้งงาน เยอะมากขยันมากครับ ผมเปิดดูรังใหญ่มากครับ อีกรังหนึ่ง ก็น่าจะหลังสงกรานต์นะครับ เดือน 5ก็จะทำการ เก็บ ค่าเช่านะครับ เก็บน้ำผึ้ง แล้วก็ จะ ทำการกักนางพญาไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็รอให้เขาขยาย แยกรังไปสักชุด ตอนนี้ก็มีผึ้งตัวผู้มี ทั้งผึ้งตัวผู้แล้วก็ผึ้งงานครับ ก็เขาก็ น่าจะใกล้แยกรังแล้วครับ เพราะว่าผมเห็น ตัวผึ้งที่เกิดใหม่ก็บางวันก็มา เกาะที่หน้ารังเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับประชากรเยอะมากครับ ก็แสดงว่า ไอตัวผึ้งงานแล้วก็ผึ้งที่เกิดใหม่เยอะ ผมเปิดดูรังใหญ่มากครับ ก็วันนี้ พามาชมในเรื่องดีๆนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับผึ้งโพรงนะครับ การจับผึ้งโพรง การจับนางพญาผึ้งโพรงนะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ ถ้าเห็นผึ้งโพรง เกาะเป็นกลุ่มที่ตามกิ่งไม้ตามต้นไม้ ก็ใช้มุ้งถุงมุ้งเนี่ยนะครับ ไปครอบ เขย่าเขย่าแล้วก็เอามาปล่อยในมุ้งแล้วก็หานางพญาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ใครสนใจที่จะเลี้ยงผึ้งโพรงก็ลองทำดูนะครับ นะครับ ไม่ต้องให้อาหารเขาหาอาหารเองนะครับ ก็ลองทำดูครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับผึ้งโพรง AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง ถ้ามีคลิป ดีๆ ในเรื่องการเกษตรก็จะมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ